สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ก็พามาดูเลื่อยยนต์นะครับ แล้วก็ปัญหา แล้วก็การแก้ไขนะครับ ตัวนี้เป็นสเตลนะครับ ทั้งสองตัวเลย เป็นเอเวส381ตัวนี้ที่เพิ่งทำเครื่องไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็ เข้าไปแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ตัวนี้ที่มันมีปัญหาก็ก้านคันเร่งครับ ก้านคันเร่งมัน คดนะครับ แล้วก็มันทำให้ เป็นคันเร่งครับ มันลงไม่สุดนะครับ แล้วก็ได้แก้ไขไปแล้ว แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ ไม่ว่าเลื่อยรุ่นไหนหรือว่าเลื่อยเครื่องยนต์เล็กนะครับ เครื่องตัดหญ้า เครื่องพ่นยาหรือว่าเครื่องอะไรนะครับ อีกปัญหาที่พบบ่อยๆก็คือหัวเทียนครับ หัวเทียนมันเสียนะครับ เสียแบบไฟยังมานะครับ เราเช็คเราเอาจุกหัวเทียนใส่หัวเทียนเราเช็คดูไฟมันมาปกตินะครับ แต่พอเราเอาใส่เครื่องยนต์แล้วก็ดึงครับ มันก็ ระเบิดไม่เป็นจังหวะนะครับ ก็เป็นอีกอาการหนึ่งสำหรับหัวเทียนเสียเหมือนกัน